สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ยายสิพามาเฮ็ด แกงอ่อมเนาะพี่น้อง แกงอ่อมหมู ใส่ยอดบักพริกเนาะไปตลาดมาไปพ้อยอดบักพริกพี่น้องเอ้ย คิดอยากกินอ่อมเนาะพี่น้อง เอามาเบิ่งกันเนาะพี่น้องว่าสิมีหยังแหน่เนาะ มาจ้าพี่น้องมาเบิ่งอันนี้ ไปตลาดได้ยอดบักพริกมาพี่น้อง มีหน่วยพร้อม มื้อนี้คิดอยากกินอ่อมเลยเห็นแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็มีอีหยังอีก พลูคาว พลูตองพลูคาวนะพี่น้อง ไปพ้อก็เลยสิเอามากินกับป่นเนาะ มันดีต่อสุขภาพพี่น้อง อันนี้ก็อีตู่ อันนี้ก็ต้นหอมผักชีพี่น้องสิเอามากิน สิเอามาอ่อม สิเอามาอ่อมเนาะพี่น้องสิอ่อมหมู มื้อนี้สิอ่อมหมูบด พี่น้อง อันนี้ข้อยก็ตุ๋นเนื้อไว้พี่น้อง ตุ๋นเนื้อ ขาดบ่ได้ แต่เช้ามื้อนี้พี่น้องแต่เช้ากาแฟ มาจ้ะพี่น้องมามามาเบิ่ง อ่อมพี่น้อง อ่อมหมูมื้อนี้ อันนี้อ่อมหมู เนาะ นี่อ่อมใส่ยอดพริก ยอดพริกต้นหอมผักชีมีพริกแกงพี่น้อง พริกแกงมีข่าตะไคร้ใบมะกรูด คั่วพี่น้องคั่ว พริกกระเทียม ข่าอ่อนพี่น้อง ไปพ้อข่ามานี่พี่น้องเลยเอาข่าอ่อนใส่ แซ่บๆเด้อจ้ามื้อนี้โอ้ยลืมเปิดขวดดูดควัน เอาน้ำเหยาะใส่จักหน่อยนะ ใส่ ใส่ปลาร้าพี่น้องเบิ่งก่อนเนาะพี่น้องเนาะใส่ปลาร้าไหม้ลงไป คั่วใส่ <coughs> โอ้ย ปลาร้า ลูกเอาชูให้แม่หน่อยลูก คนพี่น้อง คั่วใส่จักหน่อยก็เอาผักลง หมูบดพี่น้องสุกง่ายหมูบดจ้า ใส่น่องชูลงไปขาดบ่ได้คือน่องชูพี่น้อง ถ้ามีอ่อมมีหยังสิต้องเอาน่องชู เดี๋ยวจั่งมาซิมเบิ่งแล้วจั่งใส่น้ำปูน้ำปลาเนาะพี่น้อง สิเอาผักใส่ <coughs> โอ้ยเนาะ มีบักพริกอ่อนนำเด้อพี่น้องยอดมันนี่ อ่อมง่ายๆสุกก็ไวพี่น้อง ก็เอาต้นหอม ต้นหอมเดี๋ยวจั่งใส่ มื้อนี้บ่มีหยังหลาย เครื่องก็มียอดบักพริกนี่ แซ่บแซ่บมื้อนี้ ซื้อเพิ่นมาพี่น้องกำละสิบบาท อั่นของอีสานมาขาย ของอีสานบ้านเรา มาจากไสน้อเนาะ มาจากกาฬสินธุ์หรืออิหยังนี่ล่ะ ต้องเติมน้ำอีกพี่น้อง เติม เจอแล้วเจอแล้วปิดฝาหน่อยนึง เอาไหมเนี่ย บัดสุดท้ายเราสิมาใส่ข้าวคั่วพี่น้อง บัดสุดท้าย เริ่ม เริ่มเดือดแล้ว เผ็ดอยู่เด้พี่น้อง มันสิน้ำน้อยโพดบุ อ่อมเนาะ ถ้าแม่นว่าใส่ อั่น เดือดแล้วพี่น้องเดือดแล้วเดือดแล้ว สิเผ็ดดีแท้น้อบัดนี้มีพริกอ่อนนำ ซิมเบิ่ง แซ่บ ใส่น้ำปลาจักหน่อย ปลาไว้ แล้วพี่น้อง ผ่านผ่านแล้ว อันนี้ก็สิใส่ต้นหอมนะพี่น้องเนาะ ใส่ต้นหอมลงไป ต้นหอมผักชีพี่น้อง ต้นหอมผักชีลงไป ยั่วยั่วพี่น้องยั่วยั่วโอ้ยบักพริกหน่วยในนี่ก็มี อ่อมหมูบดพี่น้อง ใส่ยอดบักพริก มีบักพริกหน่วยนำ สิครบ ดีแท้น้อมื้อนี้เนาะ คือสิแซ่บยั่วยั่วแท้ นี่ก็สิ ตามด้วย แมงลักค่ะ ใบแมงลัก ส่ำนี้ก็สุกแล้วล่ะพี่น้อง หมูบดเราสุกง่าย ยั่วๆเลยพี่น้องโอ้ ตามด้วยข้าวคั่วเนาะพี่น้องเนาะ ข้าวคั่ว ข้าวคั่วจักช้อนหนึ่งพี่น้อง <coughs> ใส่ข้าวคั่ว ไปจักช้อนหนึ่ง แล้วก็ปิดแก๊สพี่น้องปิดแก๊สเลยบัดนี้ หอมหอมยั่ว ยั่วๆเลยพี่น้องโอ้ กินกับข้าวเหนียวพี่น้อง อืม ขอบบุญขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อพี่น้อง ที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะ มากินข้าวนำกันเด้อบาดนี้พี่น้อง อ่อม อ่อมหมูยั่วๆพี่น้องเนาะ มักคลิปนี้ก็ฝากเลยจ้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันเนาะพี่น้อง นี่แหละจ้ะพี่น้องขอพี่น้องมีความสุขหลายๆเด้อจ้าขอบคุณค่ะหวัดดีค่ะ